หิวมาก ตอนนี้คือจะหกโมงแล้ว แต่ยังไม่ได้กินข้าวเลย ไปไปกินปลาหมึกกันดีกัน โอเคค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องมินนี่เองไม่ใช่ ช่องช่องอะไรนะคะตัว
ช่อง LongMongDoo Channel
มองดู Channel
ลองมองดู
ลองมองดู Channel
วันนี้อยู่ในตัวลิท
วันนี้อยู่ในตัวลิท
Tourist
Tourist นั่นเอง แล้วก็วันนี้พี่กิ๊กมาจากกรุงเทพ
ไหนพี่กิ๊กอยู่ไหน อันนี้ใคร
ไม่ใช่พี่กิ๊ก
อ๋อไม่ใช่
อันนี้คือ
นี่
นี่พี่กิ๊ก
วันนี้มาจากกรุงเทพ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่หาดบางแสนนะคะ เป็นที่ยอดนิยมของคนที่ต้องการมาพักผ่อน แล้วก็เราจะมาตามล่าปลาหมึกย่างกันที่หาดวอนตรงนี้ ตรงนี้นี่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 ดูมือหนู ดูมือหนู
ไหนอะ
นู่น
นู่น
ใช่ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านปลาหมึกย่าง แล้ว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 
ข้างหลังนั่นใครอะ
ใครอ่ะ
ลิงครับ
มากับเราหรือเปล่า
ตอนนี้เราอยู่อยู่ที่เขาสามมุกนะฮะ
อ๋อ
อ่า คุณเป็นพญาวานอนหรือเปล่าครับ
<laughs>
ครับผมพญาวานอน มีใครมาสัมภาษณ์หรือยังครับ
ยังไม่มีครับ
ทำไมคุณ
สูงมากครับเขาสามารถสัมภาษณ์ผมไม่ได้ครับ
เหรอครับ ทำไมคุณถึงมาสัม เอ้ย ไม่ใช่ดิ มาเป็นสัมภาษณ์ เอ้ย โอ้ เหงานี่ ผมจะพูดอะไรวะ ทำไมคุณถึงมาเกาะอยู่ตรงนี้ครับ
จะมาเยี่ยมเยียนลูกน้องแถวนี้ฮะ
โอ
อ๋อ โอเค
้
ขอบคุณครับคุณพญาวานอน อ่า
ไปค่ะ แล้วก็ไปร้านปลาหมึกต่อ
เรามา ร้านปลาหมึกอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับ ตรงข้ามกับเซเว่นหาดวอนนะคะ ปลาหมึก
กินปลาหมึกกัน
ถึงแล้วร้านปลาหมึก
กินอะไร
คือ
เจ้าจงเลือก
ได้อะไรบ้างคะ
อันนี้สามารถสามตัวร้อย
ตัวละยี่สิบห้านี่สี่ตัวร้อยใช่ไหม
น่ากินมากอะเอาอะไรกันมั่งอะ
เอาสี่ตัวแต่บดไม่ละเอียด
เอาอะไรกันมั่ง
เอา ยี่สิบ
ใช่
เล็กวางบนเตาเลยครับ
วางเลยนะ
เลยไม่ต้องเกรงใจพี่ป๊อป พี่ป๊อปจ่าย
ไข่ก็ยี่สิบเหรอคะ
ครับผม
นี่ไข่ไข่ไข่น้องบอกว่าไฟสวยทำให้ถ่ายออกมาแล้วหน้าเนียน
ไข่ พี่ป๊อปเอาอะไรคะ ใช่ <laughs> หนวดไหม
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 หนวดหนึ่งไม้ หนวดหนึ่งไม้
เดี๋ยวเรากินชริง
แล้วก็
ชริง
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อไหนคะ
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อไหน
อันอันนี้อันอันเหลืองเหลืองเหลือง
ขาวเหลือง อ่ะเหลืองไปอะไรกัน พี่ป๊อปกินก่อนหนู
ได้คือ อร่อย อร่อย
มันน่ากินมาก ว้าว พี่อันนี้พี่กิ๊กกินเผ็ดหรือเปล่า
มันราดไปแล้วไง
ได้ไม่เป็นไรค่ะเอาแต่พี่กิ๊กกินเผ็ดปะหนูว่าชอบแบบซีดซีด
จิ้มเผ็ดปานกลาง อ๋อ พี่ไม่ค่อยเผ็ด
อ๋อ
<giggles>
อ๋อ
งั้นก็เอาหวานราดเพิ่มหน่อยไหม
ได้ค่ะ จัดไป
เกิด เกิดความทะเลาะกันนะครับตอนนี้ คนหนึ่งกินเผ็ด คนหนึ่งกินหวาน
คนหนึ่งกินหวานหวานขอบคุณค่ะ
จ่ายตังค์ไปยังเนี่ย
ยัง
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับปลาหมึกนะฮะ
ปลาหมึก
อันนี้จะเป็น
นี่
reaction แรกของน้องมิ้มนะฮะ
ใช่ ปลาหมึกวันนี้ต้องอร่อยมากๆ เพราะ มีคนเลี้ยงชนะเกมมา มาค่ะ นี่ อืม อร่อยสมชื่อ
อร่อย
เฮ้ย
ไงพี่
จิ้มยังอร่อยเหรอ
เฉพาะน้ำจิ้มใช่ไหม
ซื้อน้ำจิ้มไปกินกับข้าวได้ปะวะ
ยังไงยังไงแตงกวาอร่อยไหมครับ
แตงกวาอร่อยมากปลาหมึกอร่อยมาก
เอาแตงกวาไปจิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อแตงกวา
เออเฮ้ยเราซื้อน้ำจิ้มต่างหาก
เราต้องลองไข่ ไข่ นี่
ไข่ไข่
ไข่
ไข่อ่าตาตาตาแ
นี้
นี่
น
ถ้าเขาเก็บว่าวจิ้มกับน้ำจิ้มเนี้ย
อืม
คือคือ
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
มากด้วย
ที่กินกับอะไรก็อร่อย
ต้องดู reaction
อื ม
อืม
สุดยอด อืม
อืม
เฮ้ย ได้ว่ะ
อีกรอบ อีกรอบ อืม เป็นไงคะ
ได้ว่ะ
น้ำจิ้มนะ
แตงกวาไหมคะ
อืม
อืม นี่นี่เน้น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  <laughs>
เดี๋ยวน้ำเป็นฟอง <chuckles> เฮ้ย ได้จริง
ไม่หยุดครับ ไม่หยุด
เฮ้ย คือ บอกตรงเลยนะ มันชัดไหมชัดไหม
ครับครับครับนะ
บอก บอกตรงเลยนะ คือ เป็นคนที่กินปลาหมึกแบบ ตะเวนกินหลายที่มากเลย แล้วก็ส่วนใหญ่อะที่จะแพ้กันอะ โอเค ความสดอะไรเรารู้แล้ว
เหมือนกันทุกที่
แต่ว่า มัน มันฟิตมาหมดเหมือนกันแต่ว่าที่เนี่ยน้ำจิ้มเด็ด
อืม
คือ คือมันไม่ มันไม่ได้แบบว่าเผ็ดมากเกินไป เปรี้ยวมาก มันแบบกำลังดี แล้วมันไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบ เผ็ดแบบ
จ๋า
เผ็ดจ๋า เผ็ดแสบอะ มันเผ็ดแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็มีหวาน อันนี้ อันนี้จริงจัง นี่จริงจังแบบคือปกติยากที่ว่า อันนี้คือเรา เราสั่งแค่แบบว่า เอ้ย พี่ขอผสมหวานนิดนึง เพราะว่าเราติดกินหวาน
อืม
เขาก็ผสมหวานนิดนึง
อืม
แต่บางที่เนี่ยต้องแบบหวานสองช้อนมันถึงจะพอดี มันเปรี้ยว สุดยอด ร้านชื่ออะไรนะ
ชอนานา
อะไรนะ ชอนานา
ชอนานา
ชานอนอ โอเค มากินได้ เดี๋ยวกินก่อน
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน
อืม
ไว้เจอกัน
ไม่อยากจะ ไม่ไม่ไม่ต้องบอกเลยเยาวราชอะไม่ต้องไปไอ้ปลาหมึกตรงนั้นอะ
เฮ้ย
เนี่ย <chuckles> เราก็จะทำให้คลิปมันเอาลงไม่ได้
เฮ้ย ไม่
ก็
แบบต้องบอกว่า ถ้าอยากให้ไปลองชิมอะไรอีกอ่ะ บอกคอมเมนต์มา เดี๋ยวจะพาไปชิม
อ๋อ โอเค
แล้วเราจะไปตะลุยกิน แต่ว่าการกินแต่ละครั้งเราจะไม่ธรรมดา เพราะว่าเราต้องมีการแข่งขันกัน
ประเด็นเลยนะ ส่งตังมาด้วย
<laughs>
ส่งตังอะไรอ่ะ
ส่งตังมาให้ซื้อกิน
อ๋อ ให้ซื้อกิน โอเค
อ๋อ
ปิด
ประเด็นเลยนะคะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วย เราจะได้มีเงินงบประมาณเอาไปทำคลิปครั้งต่อไปให้ดีๆขึ้นนั่นเอง
โอเค
อืม
ปิดคลิปเลย
แล้วก็โอเคฝากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง
LongMongDoo Channel ใช่ไหม
แอล เอ็ม ดี
แอล เอ็ม ดี LongMongDoo Channel
L M
ดี
ดี
และตอนนี้อยู่กับตัวลิท Tourist
และตอนนี้อยู่กับตัวฤทธิ์ Tourist แล้วก็ฝากช่อง มินนี่เองด้วยนะคะ ช่องของมินเอง
มินนี่เอ
ใช่ มินนี่เอง
โอเค
อืมบ๊ายบาย
ทิ้งลิงก์ไว้